คือตัวสินเชื่อlethai อ่ะที่เพื่อนๆบอกกันว่ามันแบบมันปลอมมันปลอมมันผิดกฎหมายมันหลอกลวงเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอตัวสินเชื่อlethai เนี่ยเขาเนี่ยมีหน้าเว็บไซต์ทุกคน อันเนี้ยคือที่ผมพาเพื่อนๆมาดูอยู่เนี่ยมันเป็นหน้าเว็บไซต์ของlethai แต่เพื่อนๆไม่สามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์ได้ เพราะว่าเขาก็บอกอยู่เนี่ยเขาระบุชัดเจนว่าโปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างบริษัท All FinTech ในการให้ขอกู้เงินด่วนต่างๆ ถ้ามีลิงก์มีการคลิกลิงก์หรือมีการส่งลิงก์มาให้เพื่อนๆสมัครเนี่ย เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าการที่เพื่อนๆสมัครอยู่นั้นน่ะมันอาจจะเป็นเว็บปลอมลิงก์ปลอมที่ถูกสร้างหรือลอกเลียนแบบหรือก๊อปขึ้นมานะครับ คืออันเนี้ยlethai เขามีหน้าเว็บไซต์จริง มีการบอกว่ามียอดวงเงินกู้เท่าไหร่อะไรยังไง แล้วในส่วนของการเช็คแอปเงินกู้เนี่ย ผมก็ได้มา เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าการที่เข้ามาหาเนี่ยมันต้องยังไง นี่นะค้นหาชื่อบางคนยังงงนะครับว่าเอ้ยทำไมเข้ามาในเว็บของธปท.แล้วแบบ search แล้วมันไม่เจอ คือlethai เนี่ยมันเป็น non bank นะครับผมมันไม่ใช่สถาบันทางการเงินหรือมันไม่ใช่ธนาคารนะครับ แต่มันเป็น non bank มันเป็นแอปกู้แอพยืมเงินแอปกู้เงินนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ non bank นี่ไง และเราก็เจอนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นอยู่ในบริษัทของ All FinTech ก็คือจัดตั้งตามแบบระบบกฎหมายประเทศไทยก็คือถูกต้องก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่าข้อมูลหรือเอกสารที่เพื่อนๆใช้สมัครไปนั้นเนี่ยมันจะถูกหลอก แต่การที่เพื่อนๆต้องระวังเนี่ยก็คือการที่เพื่อนๆจะมาสมัครก็คือวิธีการสมัครเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าสามารถดาวน์โหลด แล้วก็สมัครแบบออนไลน์ได้อย่างเดียวนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Store แล้วก็ Play Store คือตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าเข้ามาใน Apple Store เนี่ยสำหรับใครที่ใช้ iOS เนาะก็มาในที่ Apple Store แล้วก็พิมพ์คำว่าlethai ไปเลยนะครับ นี่นะฮะมันก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือของแท้นะครับทุกคนเพื่อนๆต้องโหลดสมัครติดตั้งผ่านทางนี้เท่านั้นนะครับ คือเพื่อนๆสามารถสมัครขอวงเงินได้ทางนี้ ผ่านไม่ผ่านเนี่ยอยู่ที่เครดิตของเพื่อนๆ อยู่ที่การที่ AI มันจะประเมินผลนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นการเงินเนาะเพื่อนๆก็ต้องดูรายละเอียดด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนะ ประมาณนี้นะครับผมในการจะขอสินเชื่อ วิธีการขอที่ถูกต้องก็คือเพื่อนๆต้องเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในมือถือเท่านั้น อย่าไปให้ใครสมัครให้ อย่าไปให้ใครดาวน์โหลดหรือให้ใครส่งลิงก์มาแบบเนี้ยมีความเสี่ยง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขอสินเชื่อlethai ก็ถ้าเพื่อนมีคำถามหรือสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างคลิปวิดีโออย่าเราพบกันใหม่คลิปหน้าของคลิปนี้สวัสดีครับ